ออกัส Style ปะปะนมไม่แดงอ่ะ
น้องน้องหนีน้องถอยเฮามันจะล้มตัวลูก แม่เขาเปลี่ยนบ้านใดมานั่งมานั่งในร่มกันมาอยู่ในร่มอยู่ก่อนลูก เออ เข้าใจอยู่
เสียปั่นไปตัวเดียว
ไม่
ลุงบูลุงบูถอยหน่อยลุงบู
ลุงบูถอยหน่อยครับ ลุงบูครับ
ลุงบู
ลุงบูถอยหน่อยครับ
ถอยหน่อยค่ะ
ถอยริมเส้นหน่อยครับ
ในเชิงกับของเรา
ยิงอะไรอ่ะลงต่ำลงต่ำ
ช้อนจับดิ เนี่ย
ได้ยินคำสั่งไหม
ผมละ
เออ บอลไม่ต้องไปไล่เขาดิบอลละคนเราน้อยกว่า
โอ้มาได้ค่ะ ห้ามเอาน้ำเทใส่รองเท้า ตีนจะซุกมันจะเป็นแก้ว
เฮ้ย ขวา เฮ้ย ยัดได้บอลแรก
เยี่ยมเลย ลูกที่สามนะคะ จากน้องไอรีนค่ะ
พี่ลีนเกือบมาเข้าแล้วเด้อ
เกือบเข้าแล้วว่ะ
เกือบมาเข้าแล้วเด้อเสื้อเสาอยู่เลย
แน่ ขิงซะเบ้อ
เออ
ปั่น
โอ้ช้อนได้เยอะยกอย่างใดน่ะ
โอ้ยยก เออสั่งหลายคนน้องยกบ่รู้จะฟังใคร
ฉีกกัดฉีกหน่อย
พี่ลินพี่ลิน ไอเลนไอเลน โอ้ จับตีละ โอ้ยจะยิงอ่ะ อ๋อน้องยกเบือ
ยก ยกรอบหนีบอลน่ะยกอ่ะ
ยกเบือแล้วฮะ เออพี่ลิน
หาพื้นที่ไวๆหน่อยเกมลุกอ่ะ
ออกละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รับถอยตามเลย สองออก
เยี่ยม
ไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลองทำเองลองทำเองให้ ยัดเบิ้ลเอาสอง
อุ้ย นั่นช้อนวะช้อน
เดินออกเดินออกไปเลย
<laughs> คนละช้อนใช่ไหม
ช้อนออกไปได้ช้อน
อันนี้ช้อนเตี้ย
<laughs>
ช้อน
นะช้อน
นี่แบบน้าช้อนใจดีอันนั้นน้าช้อน ยิงยิง
ไปเลยมั่นใจ
เดินแหละ ไอ้คิวด้านหลังเลย
เฮ้ย
อ๋อไอ้กัด
มันโดนนั้น
เนี่ย
มันโดนนั้นขัดจังหวะ
ที่สกอร์ได้แล้ว
แม่พลอยจะกันหนีจ้อง
สองศูนย์
กล้องเนี่ยเอากล้อง
ก็สน
เอากล้องเข้าห่มได้เหรอ ตามรักก็ก่อนเอาก็
กลางจ้อง โหกล้องเนี่ย
เออ เพราะถ้ามันโดนแดดมันห้อนอย่ากล้องอะแล้วมันมันมือถือมันจะเออเลอร์มันจะแห้ง
คนดูนักเหมือนกันค่ะ
อยู่กับความ
จะคนดูแสนแปดนะคะตอนนี้
หนึ่งแสนขอบคุณคนดูหนึ่งแสนแปดหมื่นคนนะคะ
ขอบคุณ
เฮ้ย
ตามช่องให้ ทำเอง
ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยกัดโอ้ยกว่าจะได้ก็ไม่ได้
มันฮักคนอะไร ลงละลงละ
หัวท้องดีดี
พระเอก
ดีอย่าทับลายนะลูก
ตันไม่เอาเสื้อไปให้ลูกละหมื่นนึงไอ้พูดไอ้พูด
หมื่นกีบ
ได้ถอดตันเลยไม่เอาเสื้อใส่ อะไรอยู่ตรงนั้น
เคยโดนเพื่อนเคยเห็นเพื่อนโดนใบแดงเหรอ
เออเฮามันบอกเคยโดนเลยอ่ะ บี เอ็ม นี่กำลังใบแดงแหลกเนอะ
ปั่นหายไปไหนล่ะ
มาดิตามตามหน่อย
ใครเขาอยู่ใครเนี่ย
ไม่ใช้แรงเปลืองครับไม่ใช้แรงเปลือง เฮ้ยเราเยอะกว่าทำยังไงอ่ะ ไอเลนตรงกลางอ่ะ ปล่อยเลยดิเก้นข้างบนดิ ไปไหมย้อนกลับไปเลย ย้อนกลับไปไหมย้อนกลับไปไหมยิง ย้อนกลับไปนั่นแหละ
อ้าวทำไมทำทุกคน
รอก่อนรอก่อน
เออ เราโดนใบแดงหนึ่งคนเนาะ
กล้าเล่นบอลกับพื้น
งามขนาด
ถ้าเข้านี่จะคือเด้อ
เนอะ อุ้ย มาเอาตรงนี้นะ มีละ
พี่ดีถอยดูซ้ายขวาลูก เยี่ยมมองไปไหนวะ
ลงนรก
อ่าน
อืม
ตาโตดีตายโยอาเจกีตายโย
ก็เอาหมาอยู่นะก็เหลียว
ดีรอน
ก็เหลียวฮอตกล้องแล้วเลย
ดีตายโย
ถอยมา
ดีตายโยอาตาตาตาจำไม่ชี้ขาวคนละ
เสียวไปให้ ตันเลยนะ
อาแค่ดีตายโยอาแค่ดีตาย
เยี่ยมพิง
เข้าไหลมาไหลมา
ไล่ไปไล่ไป ให้ที่บ้าง
เฮ้ย
ไปเอาคืนมาเลยไปเอาคืนมา
ห้านาที
เจ้าการตีตายเจ้า
มาต่อยมาต่อยมาต่อยต่อยมาก่อนลูกมาก่อน
กินน้ำลูกกินน้ำ
ต่อย ย่ามาต่อยติดตีน
น้ำน้ำ
ดึง
น้ำน้ำให้เพื่อนน้ำให้
ตาม
โอ้
เพื่อน
ตาม
ย
นั่น
ไอรินไอรินออกมาไอริน
โล
พี่ทิ้งหน้าเป็นฝ้าแล้วนะ
อืมเออมันเป็นหอยโดนย่ำวันนั้นอยาก อ๋อ แล้วมันบอกเอาฮิวดอยใส่หน้ามันอ่ะ
แล้วอ่อนวันนี้ต้องใส่กันแดด
อืม
ย่างมาต่อยย่างมาต่อย
แต่สั่นเนี่ย
เอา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  มันต่อยเก่งหรือเปล่าแต่กี้มันใส่เข่าเลยแต่กี้เห็นเนาะไปไอ้ต่อยอ่ะ
อะไร มงสูงหัว
บอลไหลมาใส่เข่าบ้อง ไอ้ยาใส่เก่ง เรียฮะไปมั้ยใส่เก่งแล้วเปิดระบาดเลย
ไปเล่นอย่างหน้าหน้า
เอากัดเอากัดเอากัด
โอ้ยบ้า เสือมันแน่ผ่านมา ได้
นั่งกลาง
เสียช้อนเสียช้อน น้องหมวยใจดีแล้วหนีใจแข็ง ยอด
ยิงเดิน ช้อนสูงสูงช้อนสูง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  ช้าช้าสั้น ไปอีกช้อนไปอีก ให้ตรงกรอบ
มั่นใจมั่นใจ
ให้ตรงกรอบ ปล่อย เล่นอัน ปัง
เฮ้ยเคี้ยวกัน
โฟกัส โฟกัสใช้เสียงบอกมันดีว่าปล่อยอ่ะ
พี่เอาแรงอีกหน่อยดิลูก
เอาปากไปเล่นด้วยเล่นบอลน่ะ
แม่ แม่แม่อยู่แล้วน่ะ
ไม่เกมย้าย
เดินเดิน
อืม
เล่นลากมา เติมให้มัน
ไปหน้า
ลากให้ผ่าน มั่นใจในดีเล่นบอลน่ะ เงียบก้มหน้าก้มตาเล่นเองอย่างเดียวอ่ะ
โอ้
ไปไป เดินเข้าไปกัน ตัดเข้าไปให้สุดอ่ะปล่อยทำไมอ่ะ เข้าบอลเข้าให้สุดอ่ะ
ยังหายใจลึกๆลูกอ่ะ
ช้อนไปแล้วบอลช้อน
พี่ออวิ่งหาบอลด้วยลูกพี่ออวิ่งหาบอลด้วย
บอล กัดวิ่งกัด ไล่
เออลาลาลามีอารมณ์
บอลบนขึ้นไป ขึ้นไป บอลขึ้นไป
มีอารมณ์วิ่ง วิ่งเดือดร้อนละหัน
ร้อนขนาด ยาเอาไหม ไอพิงยิงไง ฮะ ตันพิงอ่ะพิงอ่ะ
ให้มาให้มาให้เลยเป็นรับบอล บอล ยังล็อก ยัด
อ้าว สามเหลี่ยม
อะไร ไป ไป
ดีวิ่งหาบอลลูก
โอ้ย
ดีมันไม่มีใคร
รีลืม
เออ
ลากลากไปเอง
โดด
ไปเอง
ไป
ไล่ขึ้น
เน็ต
ฟาวนะ ยิงตัวหลัง
กองลุกไป
กล้องคนลืมแล้วว่ามีนี่
กูยังอยู่
ตรงนี้หลายแมตช์
เข้าแล้ว
ไปใช่
ถ้าแมทนี่ก็เข้าแล้วกันเนาะ
เลยเลย
ไม่ใช่กูยิงผมก็พิน
เดียวขึ้นมาเนี่ยช้อนช้อน
เออเมื่อกี้มันไม่ดึง ตอนที่ช่วงสุดเวลา
แฮะ โค
ช้อนวิ่ง ช้อนวิ่ง ขวาขวา
เร็วเร็ว
ไม่ได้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 
ไม่ได้
ลงมาลงมาลงมา ให้กับเป้าช้อน
สองนาที เฮ้ยเล่นอะไรเอ้
ช้อนถึงเลยไปเอง ไปเอง
ย
เอ้ย
จบ
โอ
วิ่ง้วิ่งวิ่ง
ได้ไปแล้วนะคะลูกที่สี่นะคะจากน้องกัสค่ะ
นะ ตื่นยัง
ยอด
ลุกนะ
ยอด
เนี่ย
นี่เหรอปอด
ยอด
ช้อนช้อนช้อน
นี่เหรอปอดลงล่ะ ลงแล้วครับ
กด เออลงลง
ไป อย่ากินน้ำนะ อ๋อเอาน้ำข้างหน้าชันน้ำข้างหน้าชัน
กู้
สองนาทีไป
เอาเซ็ตแล้วก็
หนึ่งนาที
กัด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 นะ ยก เข้าบน กอดไปอีกอีกโยกไปอีก
เซฟ
ดีส่งบอลให้เขาเตะทำไมนั่น
ไปอีก เข้าไปอีกเข้าไปอีก หาบอล
ดีรับบอล
เข้าโกไปเลยลูก
ตอนบ่ายสามแรกเริ่มพอแล้ว
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ยกไล่เลยยกขวา ขวาไล่ยก
ปล่อย
ปัง เอ้ช้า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 ผู้พิงออกมาไม่เอาเล่นดิ
ปล่อยไม่ปล่อย
เดี๋ยวก็โดนไปแดงอีกคนน่ะ
ครับเออเออ
เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งลงนั่งลงตัวสำรอง
บอลเขายังไม่ออกเกมบายโยกเปิดพื้นที่
ใส่
โอ้ยโทษโทษลูกโทษ
เนี่ย
ไผ่เนี่ย
เกม
ลูกน้อง
เกมบางกง
สองหนึ่งเอาแรงๆเข้าทางหลัง
แรงแรง
โยกเอาหน่อยดิบอลยาว เอาไปไปหาโค้ชเขาแล้วออกไปล่มเลยครับ
หมดเวลาการแข่งขันค่ะ บี เอ็ม อะคาเดมี่เอาชนะนครเชียงใหม่ไปสี่ประตูต่อศูนย์ค่ะ